มาดูแถวๆชายหญ้านี้ดูนะครับ เผื่อมีตัวครับ ไปแล้วครับ ลองวัดดูครับไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับ อยู่ครับ ครับก็สวัสดีปีใหม่ครับนานาทุกคนนะครับ ก็ ปีใหม่ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดปี 64 นะครับ ก็ วันนี้ก็ อาศัยตีเลาะๆชายหญ้าครับ ก็เดาๆว่ามันน่าจะมีตัวตรงที่ มันมี พวก หญ้าแถวๆริมตลิ่งนะครับมีกอมีผักบุ้งมี สวะอะไรนิดหน่อยนะ ก็ มีตัวครับ ช่อนแว้นครับ ไม่มีอะไรมากครับตีขึ้นหญ้า ตีขึ้นชายหญ้าแล้วก็ค่อยๆลากลงมาครับ มีสวะมีอะไรก็ค่อยๆเคาะ ค่อยๆเคาะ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  ตรง ผักบุ้ง ก็ มีตัวกัดจริงๆครับเดาถูกครับตัวนี้ ก็ เดี๋ยวจะเก็บนะครับ ตัวนี้ไม่ปล่อยนะครับ ก็จะเอาไปปล่อยที่บ่อนะครับ พอดีมีบ่อที่ทุ่งนาก็เลยจะเอาไปปล่อย สงสัยไซส์ แดดเดียวครับแต่ไม่เอานะครับ จะปล่อยแต่ไม่ปล่อยตรงนี้ครับจะปล่อยที่ บ่อ ที่ทุ่งนา โอเคครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนาๆทุกคนนะครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับ อย่างนี้เลยครับ ครับสวัสดีครับนานะ เดี๋ยว พอดีจะกลับแล้วครับ นี่ก็เป็นบ่อที่ท้องนานะที่ทุ่งนานะครับ นาผมเองครับอันนี้ก็ ช่อนที่ได้มาไอช่อนแว้น ก็ว่าจะปล่อยตรงนี้ครับก็มาปล่อยตรง พอ ให้มีปลา ในบ่อไม่ค่อยมีปลาช่อนครับมีแต่ปลาตะเพียน ก็ เดี๋ยวจะปล่อยอะไรนะครับ โอเคครับก็ นึกได้ว่าที่ทุ่งนามีบ่อก็เลย เอามาปล่อยท้องที่ทุ่งนาดีกว่า ก็ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่างนี้เลยครับ